สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับผมช่องรถ SUV มือ 2 นะครับทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับผมปาแปงเพชรยนต์นะวันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับนี่ ใครสนใจรถยนต์มือ 2 นะครับเข้ามาที่นี่ได้เลยนะผมมีให้ทุก segment เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมมี 1 คันนะครับที่จะมานำเสนอให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับนั่นก็คือคันนี้เลยนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม Honda CRV นะครับโฉมปี 2021 นะเป็นตัวปรับโฉม Minor Change มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นตัวขับ 4 ด้วยนะ เป็นตัว 2.4 EL นะครับคันนี้นะขับ 4 แล้วก็ราคาถือว่าราคาดีมากนะครับ 899 นะ และที่สำคัญนะครับผมเลขไมล์น้อยด้วยนะคันนี้เลขไมล์นะครับเป็นแค่ 71,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะต้องบอกว่ารถปี 21 นะครับใช้งานมาประมาณสัก 4 ปีนะแต่เลขไมล์เป็นแค่ 70,000 โลนะครับก็ถือว่าปีหนึ่งเนี่ยหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะไม่ถึงปีละ 20,000 โลนะครับก็ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเลยนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ใช้งานมาน้อยนะครับแล้วก็ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเลยนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆนะครับแต่ตัวรถเนี่ยต้องถือว่าสภาพสวยสภาพแบบว่าเกรด 5 ดาวกันเลยทีเดียวนะครับเราคัดรถเข้ามาเนี่ยด้วย ช่างนะครับผู้ชำนาญการนะอยู่กับเรามาเนี่ยตั้งแต่ร้านเปิดเลยนะครับ25 ปี 26 ปีนะก็คือมากประสบการณ์นั่นเองนะครับรถผ่านมือมาเป็นหมื่นๆคันนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคันนี้นะครับภายนอกภายในเขาเป็นยังไงกันบ้าง และสภาพตัวรถแรกรับเดิมๆของเขาเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปรับชมกันนะครับขอเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะอย่างที่พี่ๆเห็นนะครับนี่ ด้านหน้าในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้าสภาพสวยสมบูรณ์เนาะเป็นตัวปรับโฉม Minor Change มาแล้วนะครับไฟหน้า Full LED นะครับ ไฟ Daytime LED ต่างๆนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับนี่รถสภาพสวยพร้อมใช้นะไฟด้านล่าง LED ต่างๆนะครับนี่ครบเลยนะครับเป็นตัวท็อปออปชั่นแน่นๆเลยนะตัวนี้ 2.4 EL นะครับ นี่ โอ้โหสภาพสีเป็นสีที่ต้องบอกเลยว่าสีนี้หายากที่สุดเลยนะครับปกตินะครับที่มีเข้ามาเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ นะครับสีดำอะไรอย่างนี้นะสีบรอนซ์เนี่ยคือเยอะเลยนะครับสีบรอนซ์เงินนะจะเยอะแต่ว่าสีเทาดำเนี่ยนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะนี่ สภาพสีผมให้ดูก่อน โอ้โห สวยๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับต้องบอกว่าคมกริบเลยนะรอยบุบรอยยุบไม่มีเลยนะครับ นี่จะมีรอยขนแมวต่างๆบ้างนะครับเพราะว่า เป็นปกติอยู่แล้วนะครับรถใช้งานเนาะก็ต้องมีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะครับนี่ แต่ว่าให้ดูสภาพโดยรวมของรถกันก่อนนะครับนะนี่คือสภาพแรกรับนะครับแต่ว่าสวยมากนะ มาดูล้อยางกันนะครับนี่อันนี้คือล้อเดิมของเขาเลยนะครับได้ยางปี 23 นะเป็นยางของ อะไรเอ่ยเป็นยางของดันลอปนะครับนี่ตัวนี้เป็นยางของดันลอปนะครับขนาด 18 นิ้วนะ 60 R18 นะครับ ก็ เป็นยางสำหรับ SUV เลยนะนี่ตัวนี้ แล้วมาต่อด้านข้างกันนะครับผมนี่อย่างที่พี่ๆเห็นเลยนะรอยบุบรอยยุบเนี่ยไม่มีเลยนะครับอันนี้คือสภาพแรกรับนะผมย้ำอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า เรารับเข้ามาเนี่ยสภาพสวยอยู่แล้วนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะเหลือแค่ด้านในนะครับที่เราเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับเพราะว่าใช้งานเยอะที่สุดแล้วนะครับก็คือเบาะที่นั่งนั่นเองนะครับก็เอาไปทำให้ใหม่เอาไปหนุนให้ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่พี่ๆจะได้รับรถนะครับที่คุณภาพแบบ เกือบ 100% ให้ได้มากที่สุดนะครับนี่ มาต่อกันนะครับในส่วนของ ภายในกันดีกว่านะอย่างที่ผมบอกไปนะ ปึ๊บ โอเค อ่ะ ตามสไตล์นะครับผมของตัว 2.4 EL นะครับภายในของเขาจะตกแต่งไปด้วยลายไม้นะครับแบบนี้นะ เริ่มกันที่ตรงนี้กันก่อนเลยนะครับตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับนี่ตรงนี้นะเป็นเหมือนโดน เขาเรียกอะไรอ่ะโดนความร้อนหรืออะไรหรือเปล่านะตรงนี้เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับนี่ตรงนี้มีจุดหนึ่งแล้วที่ต้องแก้ไขนะครับนี่แต่ว่าไม่ได้แย่นะไม่ได้สภาพแบบแย่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับหุ้มให้ใหม่ นี่ ปุ่มต่างๆนะครับใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับ Memory นะครับมีมาให้2ตำแหน่งนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับนะตามสไตล์ของตัว EL นะครับมาที่ด้านในกันบ้างนะครับปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังอุ้ยพวงมาลัยสวยมากเลยนะพวงมาลัยสวยมากนะครับพวงมาลัยคมกริบนะครับนี่สภาพสวย จริงๆเลยนะ Cruise Control ต่างๆนะครับปุ่มต่างๆที่ใช้ควบคุมพวก Entertainment รับสายวางสายต่างๆอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับสภาพเบาะก็ค่อนข้างสวยอยู่นะนี่ นะครับเดี๋ยวเก็บทำความสะอาดนะอะไรประมาณนี้แหละนะครับเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าสภาพเบาะเนี่ย ไม่ฉีกขาดเลยนะสภาพเบาะสวยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าอาจจะต้องเอาไปทำใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยอาจจะต้องเอาไปหนุนใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับนี่เบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับก็มีมาให้ใช้งานนะ ในส่วนของภายในนะครับอันนี้คือแรกรับแต่ว่าสภาพกริบมากนะ ถ้าใครเอาคันนี้ไปนะครับได้คันนี้ไปก็ได้กล้องหน้าไปด้วยนี่เขาติดมาเพิ่มให้แล้วนะครับนะแล้วแต่นะครับว่า คันไหนมีคันไหนไม่มีนะครับ นี่ภายในสภาพสวยๆแบบนี้กริบๆแบบนี้นี่ ใครใช้มือถือที่สามารถ ชาร์จแบบ wireless ได้นะตัวนี้เขาก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นตัว E ยังไม่มีนะครับจะมีเฉพาะตัว EL นี่ สภาพสวยกริบแล้วก็ด้านบนนะครับเขามีซันรูฟมาให้นะ มีซันรูฟมาให้แล้วก็ที่สำคัญนะครับฝ้าเพดานด้านบนนะเขาจะไม่มีพวกแบบรอยเจิมรอยยันต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานเนาะหมดสัญญาเช่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกซอกน็อตประตูต่างๆนะครับนะ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีบุบนะไม่มียุบไม่มีชนนะครับไม่มีคดงอต่างๆเนาะอ่ะมาต่อกันที่มุมนี้อีกสักมุมหนึ่งนะครับ นี่ ให้ดูนะครับสภาพเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนะเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เขาจะจับคู่ประกบกันแบบนี้นะครับอันนี้คือ เป็นสิ่งที่จะต้องเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่ามันไม่ประกบคู่กันแบบนี้นะครับ แสดงว่าอาจจะมีการทำแบบหลอกๆขึ้นมานะก็อาจจะสันนิษฐานได้นะครับว่ารถโดนด้านข้างมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะแต่คันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเราตรวจรถให้อีกนะครับ274จุดนะครับ นี่ มาดูเสา B กันบ้างนะครับโอ้โหสภาพสวยกริบเลยคันนี้นะ 899,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมได้รถปี 21 ด้วยนะสติกเกอร์มกต่างๆเนาะ ตอกน็อตหัวน็อตนะครับนี่โอ้โหสภาพเดิมจัดๆเลยนะสภาพเดิมกริบเลยคันนี้ฟิล์มพร้อมใช้นะครับเป็นฟิล์มของลามิน่านะคันนี้ มาดูด้านหลังนะครับนะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะครับว่าเปิดมาจะไม่เจอนะนี่ เพราะว่าเบาะตรงนี้นะครับเขาเอาไปทำใหม่นะเอาไปแก้ไขให้นะครับอันนี้ด้านหลังนะผมมีโอกาสได้ขึ้นไปลองนั่งตรงนี้นะคือนั่งเนี่ย ไม่ได้เมื่อยอะไรมากมายนะครับนะนี่ตรงนี้นะสบายนะครับนั่งด้านหลังเนี่ยนั่ง7คนได้จริงนะครับรถคันนี้บอกได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับด้านบนเขามีแอร์นะครับฝังเพดานมาให้นะครับก็ไม่ร้อนหรอกนะครับเขาก็จะมีแอร์แยกของเขาไปเลยนะครับเบาะที่2เบาะที่3อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขามีของเขา นี่นะครับทั่วถึงแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องโดยสารเนาะ แล้วก็สำหรับการเปิดฝาท้ายนะครับเขาเปิดได้หลายรูปแบบมากนะก็คือเปิดจากด้านในนะครับเขาจะมีปุ่มกดนะครับเปิดปิดเนาะเปิดจากรีโมทนะครับรีโมทคอนโทรลนะก็สามารถกดเปิดปิดได้หรือว่าจะใช้ kick sensor นะครับสามารถทำได้หรือว่าจะเป็นมือเปิดตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่แบบนี้นะครับก็คือเปิดได้ทั้ง4รูปแบบเลยนะก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆนะก็คือเหมาะมากนะครับเวลาเรามีของนะครับถือของพลุงพลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ kick sensor เข้าไปนะรถก็ปิดเปิดได้เองนะครับ อ่ะ ใครที่อยากเพิ่มพื้นที่นะครับก็พับเบาะลงไปนะ อันนี้มันจะติดหมอนนะครับนี่มันจะติดหมอนติดของที่วางอยู่ตรงนี้นะมันก็เลยจะลงไม่แบบแฟลตเท่าไหร่นะครับขออนุญาตดึงขึ้นก่อน ประมาณนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมจริงๆนะรถคันนี้แล้วก็ไหนๆก็เปิดด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมมาต่อกันในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับรางน้ำตรงนี้แต่ว่าเขาปิดนะตรงนี้จะไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถที่เขาเรียกอะไรอ่ะ รถที่เป็นแบบตัวท็อปๆนิดนึงอ่ะเขาจะ มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ค่อนข้างดีนะครับนะก็จะมองไม่เห็นแหละนะครับตรงนี้แต่ว่ารับประกันได้เนาะรถไม่มีการชนมาถึงตัวโครงสร้างอยู่แล้วนะครับนะ นี่ สวยงามนะครับสะอาดสะอ้านเนาะ อันนี้ก็เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ดูประมาณตรงนี้แล้วก็ส่วนโช้คนะครับนะสภาพสวยสมบูรณ์นะครับปิดเปิดเป็นปกติดีนะครับไม่ได้มีเสียงดังอะไรนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้ายโชว์นิดนึงนะครับ นี่กดปุ๊บนะครับเขาก็จะลงแบบนี้ ชิลๆสบายๆนะครับ ไม่ต้องใช้แรง โอเคนะครับ800,000กว่าบาทนะครับคุณนะ899,000นะ ถ้าเกิดว่าไปป้ายแดงนะ ได้ไซส์เล็กกว่านี้แน่นอนนะครับ800,000กว่าบาทนะ แต่มาที่เพชรยนต์นะครับ ได้ CRV รถ 7 ที่นั่งนะ ต้องบอกว่าราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมเป็นราคาที่ถือว่าราคาคุ้มค่าน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับอ่ะใครสนใจคันนี้นะครับ ผมสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นรถ Honda CRV นะครับ 2.4 EL เป็นโฉมปรับ Minor Change มาเรียบร้อยแล้วนะครับ รถปี 2021 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 71,000 กิโลเมตรนะครับ กับราคา 899,000 บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 กว่าๆนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ทักแชท add ไลน์เข้ามานะครับ ก่อนจากกันไปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ กลับมาดูกันว่าผมจะเอาคันไหนมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ